สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆชาวนาสายมะลิทุกท่านนะครับ นี่ก็คือลักษณะข้าวมะลินะครับ105หลังจากที่ฝนตก เมื่อคืนนะครับเมื่อตอนบ่ายเมื่อวานนะครับ วันนี้ก็น้ำเต็มนาเลยนะครับนี่ตกซะน้ำท่วมนาไปนะครับ แล้วก็ อาจจะมีคำถามว่า ฝนตกระดับเนี้ย เราก็ไม่ได้เสียเงินวิทน้ำเข้านาถูกไหมครับ เพราะว่าเรา รอน้ำฝนแล้วฝนก็ตกลงมานะครับ แล้วขั้นตอนต่อไปที่ เราเคยบอกทุกท่านแล้วว่า เมื่อน้ำ มีนะครับฝนตก ถามว่าเราจะใส่ปุ๋ยไหมเราจะไม่ใส่ปุ๋ยครับ เราจะปล่อยให้น้ำมันเยอะแบบนี้นะครับไปเรื่อยๆนะครับ โดยที่เราจะไม่แตะต้องปุ๋ยเลยนะครับ จนกว่าจะถึงเดือนสิงหา เราจะปล่อยให้น้ำเนี่ยเป็นตัวทำให้ข้าวเนี่ยมันเติบโตแล้วก็สูงขึ้น โดยที่เราจะนะครับ ไม่เอาน้ำออกและก็ไม่ใส่ปุ๋ย และอย่างสำคัญ เราก็จะไม่ฉีดยาฆ่าหญ้าด้วย นะครับ เพราะว่าเราเคยบอกทุกท่านไว้แล้วว่าเราจะไปฉีดยาฆ่าหญ้าตอนไหนครับ ตอนที่ หญ้าเริ่มมีดอกอ่อน นะครับ ฉะนั้นถ้าแปลงนาเรามีหญ้าเยอะๆก็ไม่เป็นไรขอให้เราดูลักษณะต้นข้าวเราเนี่ย มันมีเยอะนะครับต้นข้าวมีเยอะมีจำนวนมากกว่าหญ้าแค่นั้นเอง ฉะนั้นถ้าข้าวมีลักษณะแบบนี้เราจะไม่แตะต้องปุ๋ยเลยนะครับถึงมันจะเหลืองแจ้แคะกันเราก็จะไม่แตะต้องปุ๋ยนะครับ เพราะว่าการที่เราใส่ปุ๋ยในลักษณะ น้ำแรกฝนแรกนะครับหรือว่าฝนตกครั้งแรกน้ำเยอะๆแบบนี้ถ้าเราไปใส่ปุ๋ยดินมันมีความชุ่มชื้น นะครับดินจากการที่เรา ปั่นจากการที่เราทำแห้งจากการที่เราตีเทือกย่ำเทือกอะไรต่างๆเนี่ยดินมันมีความเละความอ่อน แล้วก็ความนุ่ม ทำให้สารอาหารหรือว่า รากข้าวเนี่ย เจริญเติบโตแล้วก็หาอาหาร ได้ ง่ายทำให้การใส่ปุ๋ยครั้งแรกของข้าวที่เพิ่งโดนน้ำเนี่ย ไม่จำเป็นเลยไม่มีความจำเป็นที่จะต้องใส่ปุ๋ยเลย คนไหนที่ใส่ไปแล้ว ก็ ให้ ภาวนาครับมันมีอยู่สองอย่างใส่แล้วไม่เกิดอะไรขึ้นข้าวสวยข้าวดี ก็ถือว่าคุณโชคดี สำหรับสเต็ปแรก ส่วนคนที่ใส่ไปแล้ว หรือดื้อที่จะใส่ คนประเภทนี้ถ้าใส่ไปแล้วเจอเชื้อราเจอหนอนเจอแมลงคุณถือว่าโดน step แรกแบบโคตรสวยนะครับ คุณก็จะหมดค่ายานะครับในการฉีดรักษา แล้วคุณก็จะไปปวดหัวใน step ที่2ก็คือข้าวต้นสูงต้นใหญ่แล้วก็ล้มใบทับกันใบปะกันทำให้คุณต้องมานั่งตัดใบ ไม่ตัดใบจะปล่อยไว้ก็ล้มเน่า คุณลองอ่านตามความคิดผม กับคนอีกประเภทหนึ่งก็คือคนที่โชคดีจาก step แรก step 2คุณก็จะไปเจอปัญหาข้าวล้มหรือใส่ปุ๋ยรอบรับท้องหรือออกรวงไม่ได้เพราะว่าข้าวงามเกินไปและ สุดท้ายแล้วข้าวก็จะเลี้ยงแต่ใบไม่เลี้ยงรวงนะครับ เนี่ย ถ้าเราจะฉีดยาฆ่าหญ้าเราจะฉีดในลักษณะแบบนี้ครับนี่แบบนี้ครับมีดอกหญ้าขึ้นมากับข้าวแบบนี้ครับนี่แบบนี้เราถึงจะฉีดครับนี่เขาเรียกว่าดอกหญ้าอ่อนขึ้นแล้วแบบนี้นะครับ นี่นะครับ ผมก็จะไม่แตะต้อง ยาเลยนะครับในนาแปลงนี้ของแม่ผมฝนตกมาเมื่อคืนแบบสะใจนะครับสะใจคือตกมาท่วมไล่ท่วมนาไปเลยนะครับ ก็คนที่หว่านแห้งหว่านอะไรก็อย่างที่ผมบอกแบกเครื่องครับวันนี้ทุกคนต้องแบกเครื่องนะครับวิทน้ำออกเท่าที่ออกได้เพราะว่าท่วมครับ หน่อกำลังขึ้นนะครับผมเคยบอกไปแล้วว่าถ้าข้าว หว่านแห้งแล้วฝนตกหน่อจาวกำลังขึ้นจากดินนะครับหรือว่าข้าวกำลังงอกจากดินแล้วฝนตกเยอะเนี่ย มันจะมีเปอร์เซ็นต์ที่จะเน่าได้ง่ายกว่าการที่เราพึ่งหว่านแล้วโดนฝน นะครับไปเดี๋ยวผมพาไปดูในลักษณะที่ว่ามันมีเปอร์เซ็นต์เน่าเพราะอะไรไปเดี๋ยวเราไปดูอันนี้ของแม่ผมจบแล้วนะ ผมก็พูดตามที่ผมเคยพูดตามที่ผมเคยบอกทุกท่านไว้ว่าเมื่อมันมีน้ำเมื่อมันมีฝนเราก็ไม่เสียตังค่าวิทน้ำ เราก็จะไม่เสียตังค่าซื้อปุ๋ย แล้วเราก็จะยังไม่เสียตังค่าฉีดยาฆ่าหญ้าและเราก็จะยังไม่ทำอะไรกับข้าวตรงนี้เลยจนกว่าจะเริ่มเดือนสิงหาหรือสตาร์ทเดือนสิงหาเพราะข้าวรากเดินหาอาหารเองได้ ข้าวจะแจ้จะเหลืองจะแกนจะแคะแค่ไหนเราก็จะไม่ยุ่งกับเขา จนกว่ารากต้นและกอของเขาจะทำการเติบโตเองโดยใช้สัญชาตญาณธรรมชาติในการดูแล แล้วผมถามก่อนว่าแนวทางตรงที่ผมพูดมาเนี่ย ทุกท่านเสียเงิน บ้างยัง ยังไม่เสียเงินเลยแล้วแมลงหนอนอยากจะเป็นก็เป็นไป และการหว่านข้าวหนาจะช่วยลดประชากรเรื่องหญ้า การหว่านข้าวหนาจะช่วยลดประชากรเรื่องแล้งเรื่องตาย แล้วก็ไม่ต้องมานั่งใส่ปุ๋ยทำให้ข้าวแตกกอท่านลองจินตนาการดูผมสั่งให้ท่านหว่านปุ๋ยตอนไหนเดือนสิงหา ผมบอกให้ท่าน หว่านข้าวให้หนาก็เพราะว่าเราไม่ต้องการให้ท่านไปเสียเงินค่าหว่านปุ๋ยให้ข้าวแตกกอไงครับ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องสำคัญที่ผมอยากจะบอกว่าอย่าไปโฟกัสเรื่องข้าวแตกกอมากนะครับเน้นจำนวนข้าวให้ต้นเยอะๆไว้นะครับ นี่นะครับใบข้าวมันก็จะเฟื้องามแบบนี้นะครับเนี่ยถ้าเราไปใส่ปุ๋ยเนี่ยมันจะมีหนอนมีเชื้อราและใบข้าวเนี่ยมันจะพัฒนาแล้วก็ปรับตัวของมันเองโดยที่มันไม่จำเป็นต้องพึ่งพาปุ๋ย นะครับ แล้วถ้าข้าวมันเหลืองแจ้แคะแกนใบไม่โค้งงวยแบบนี้อันนี้คือข้าวที่ ดินมันดีดินมันงามครับใบมันจะโค้งงวยนะครับ ส่วนตรงนี้ก็น้ำเยอะแบบนี้ ข้าวตรงนี้จะสูงนะครับจะสูงกว่าไอ้ตรงที่น้ำไม่ค่อยเยอะนะครับก็ไม่เป็นไรนะครับให้น้ำมันรวบไว้ไอ้ที่ต่ำเนี่ยเพราะว่า สุดท้ายแล้วไอ้ตรงเนี้ยเมื่อน้ำมันมาเยอะๆน้ำเยอะๆเข้าเนี่ยสุดท้ายตรงเนี้ยมันก็จะต้องเป็นที่รับน้ำอยู่แล้วเพราะนั้นเราก็ไม่จำเป็นต้องใส่ปุ๋ยไม่จำเป็นต้องทำอะไรนะครับรอไปเรื่อยๆให้ข้าวเขาปรับตัวของเขาเองนะครับ ไปเดี๋ยวเราไปดูอีตรงที่ผมบอกว่าวันนี้ คนหว่านแห้งต้องวิทน้ำออกนะครับเพราะว่า ข้าวอ่ะมันกำลังแทงหน่อนะครับ ก็ เอาตามสภาพนี้นะครับเดี๋ยวดูต่อไปผมจะทำอะไรต่อนะครับ ฉะนั้น ถ้ายังไม่ถึงเดือนสิงหานะคุณจะไม่เห็นผมทำอะไรเลยนอกจากรอแล้วก็รอ นะครับตอนนี้ผมก็มีหน้าที่ รับจ้างนะครับทำของแม่เสร็จผมก็ไปรับจ้างนะครับรับจ้างของตัวเองยังไม่ทำนะครับผมจะไปเริ่มทำน้ำต้มเดือนสิงหานะครับสำหรับนาผมไล่หว่านแห้งไปหมดแล้วนะครับอ่ะเดี๋ยวไปดูอีกแปลงนึงดีกว่านะครับ นี่นะครับอันนี้ก็คือสภาพ ข้าวที่ ต้องรีบมาวิทน้ำออกนะครับเพราะว่า ข้าวในลักษณะตรงนี้เขาหว่านนะครับแล้วก็ปั่น ในลักษณะดินชื้นข้าวมันก็จะงอกดีเห็นไหมครับเห็นงอกไหม เนี่ยไอ้งอกระดับแบบเนี้ยไอ้ที่เห็น ข้าวกำลังแทงหน่อยอดออกอย่างเงี้ยแล้วน้ำเยอะแบบเนี้ย ต้องรีบมาวิทออกนะครับเพราะว่าหน่อมันเริ่มงอกแล้วข้าวที่กำลังงอกอยู่ใต้ดินอีกชั้นนึงก็กำลังงอกต้องรีบระบายน้ำออกไม่งั้นจะเน่าหมดครับเนี่ยอันนี้คือตรงเนี้ยที่เขาจะต้องรีบ ทำให้มันแห้งนะครับแต่เขาว่าฝนมันจะเข้า3วันนะครับฉะนั้น ถ้าฝนมันจะเข้า3วันแล้วลักษณะน้ำเยอะแบบนี้นะครับ รอให้ฝนมันไปก่อนแล้ววิธีเดียวครับข้าวไม่เน่านะครับข้าวที่มีจาวขึ้นอย่างเงี้ยมันทนได้ 3-4 วันครับกว่ามันจะเริ่มเน่าเริ่มย่อย ฉะนั้น ในขณะที่เราทิ้งไว้อย่างเงี้ยสิ่งที่เราต้องระวังมีอยู่2อย่างคือหอยกับปู แค่นั้นครับนอกนั้นไม่มีอะไรเลยเราก็ปล่อยไว้ได้ถ้าไม่มีหอยไม่มีปูนะ แต่บ้านผมมันนกกินหอยเยอะนะครับนกกินหอยเยอะก็ไม่จำเป็นต้องใช้สารเคมีเข้ามาช่วย นะครับเราก็ปล่อยไว้อย่างเงี้ยก่อนรอจนกว่าฝนมันจะเปิด นะครับเนี่ย ฟ้าฝนนะกำลังจะเริ่มมาอีกแล้วนะครับ ก็ถ้ามันตกอีกเราไปวิทย์มันก็ รอวิทย์ทีเดียวครับ เต็มที่ก็ไม่เกิน2วันนะครับฝนบ้านผมเดี๋ยวก็ไปนะครับหลังจากนั้นน้ำที่ผมบอกแปลงของแม่ผมก็จะยังไม่ปล่อยยังไม่อะไรทั้งนั้นนะครับ รอปล่อยทีเดียวระบายทีเดียวนะครับ เพราะว่าเราจะ รอให้มันตกให้เต็มที่นะครับ ไปเดี๋ยวไปดูไอ้แปลงฝั่งนู้นที่ผมคาดกันดีกว่านะครับสภาพก็น้ำท่วมเหมือนกันแหละแต่ยังไม่งอกนะครับ อีฝั่งแถบนู้นที่ยังไม่งอกอันนั้นไม่มีปัญหาครับให้น้ำท่วมไป 3-4 วันแล้วเราค่อยมาเอาออกทีเดียวก็ไม่มีปัญหานะครับเพราะว่าการหว่านแห้งเนี่ยมันอยู่ได้ 5-7 วันมันก็ไม่เน่าครับมันไม่เหมือนอีแบบนี้นะครับแบบนี้นี่คือ 3-5 วันนี่ ต้องรีบเอาน้ำออกนะครับล้างงอกๆแบบนี้นะครับไม่งั้นเดี๋ยวเสียหมดนะครับ โอเคนะครับวันนี้ก็คงได้ความรู้เล็กๆน้อยๆเนาะส่วนเรื่องหญ้าผมเคยบอกแล้วไม่ต้องไปซีเรียสนะครับเดี๋ยวไปเก็บกันช่วงหญ้าออกดอกนิดๆนะครับ ฉีดทีเดียวแล้วจบแล้วก็เตรียมตัวใส่ปุ๋ยก็เรียกว่าฉีดยาหญ้าแล้วก็เตรียมตัวใส่ปุ๋ย ถึงหญ้าจะต้นใหญ่ต้นแก่ก็ปล่อยมันเดี๋ยวมันโดนยามันจะโทรมลงเพราะว่าอายุมันแก่ลงไม่เหมือนข้าวที่ว่ากำลังหนุ่มสาวขึ้นเหมือนที่ผมอธิบาย ชัดเจนนะครับ ก็โอเคขอบคุณมากครับ